สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่อูแสนสุขค่ะ เรามาดูเทรลเลอร์เจ้าบุญชูนะคะ จะเอาไปเขียนแบบอยู่บุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ลูกค้ามารับรถโรบอคอปคันนี้ก่อนค่ะ น่าจะเป็นยางพันนะคะ คันใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูรถสไลด์ มาดูว่ามันจะขึ้นได้ไหม โอ้ โอ้ ได้อยู่ได้ คันใหญ่กว่ารถสไลด์ค่ะ โรบอคอป 240 คันใหญ่มาก รถสไลด์คันไม่ค่อยใหญ่ ช่วงนี้รถขายดีมากค่ะ ไปอยู่ไหนก็ขายหมดเลย หารถให้ลูกค้าไม่ทันค่ะ คันนี้เป็นเมกานะคะ รถมือหนึ่งหรือรถมือสองเนาะ ดูไม่ออกเลย รถต่อใหม่ ยังไม่ใช้งาน น่าจะมีลูกค้าแล้วนะคะคันนี้ น่าจะยังทำไม่เสร็จ คันนี้ก็เมกา Hino JO7E ราคา 82 พร้อมใช้งาน คันนี้น่าจะยังไม่มีลูกค้าค่ะ ยังไม่ต่อดัม82 พร้อมจบ ดูภายใน โอ้ ภายในดำสวยมากเลย เบาะนี่สวย นี่ค่ะ ภายในสีดำ แคทซี เลื่อนช่วงไว้แล้วค่ะ คันนี้ ยางพัน คันใหญ่มากค่ะ ลูกค้ามารับรถ
เดี๋ยวผมสิเร่งเขาถามผมกำลัง มาเอารถไอ้เพิ่นเลยรถของเขานี่แหละเดี๋ยวผมจะถามว่าให้ว่าเบอร์ใดเป็นตาได้เงินออก เพราะว่ามันต้องเอารถไปโอนนี่เขาต้องไปโอนนี่ มันต้องไปโอนไปเขาไฟแนนซ์แล้วไปโอนเขาไฟแนนซ์เขาแล้ว มันต้องโอนเหลี่ยมนี่มันต้องโอนเหลี่ยมครับแม่นครับแม่น ครับ บอดี้เขาเป็นผู้โอนเองทุกอย่างนี่ผู้ที่เขาไฟแนนซ์ แมนเขาเก็บเงินไปเจ้าบาทครับ สิแมนมันสิแมนรวมอยู่ในใบค่าโอนพร้อมระว่างนั่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมถามเขาเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงแต่ว่า
แต่ตัวก็คุยกับลูกค้าอยู่
คันมันผ่านแล้วมีใบผ่านเอาไว้แล้ววันจันทร์นี่
น่าจะเป็นรถ
ผมว่าที่โทรบอกให้โอนเงินเนี่ย
เมกาคันสี
มันไอ้ก่อนอยู่แล้วก็
ส้มๆค่ะ
มาเอารถมารับเอารถ
เพราะว่าต้องรอไฟแนนซ์อีก ต้องเอารถไปโอนอีกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ยังไม่ได้โอน น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็จะส่งเจ้าบุญชูไปบุรีรัมย์ค่ะ ไปเขียนแบบอยู่ที่นู่น แล้วก็โอนเป็นชื่อไฟแนนซ์ เพราะว่าคันนี้ต้องเข้าไฟแนนซ์นะคะ ก็จะซื้ออะไรนะ ที่เป็นที่ใส่นี่ผ้าใบหรือเปล่า ใส่ผ้าใบแล้วก็จะใส่ปลายท่อให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าก็ต้องรีบใช้รถค่ะ นัดไว้วันอังคารไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะเขียนแบบ ถ้าไม่เสร็จวันอังคารก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่วันอังคาร วันจันทร์ค่ะ โอนพรุ่งนี้ ถ้าไม่เสร็จวันจันทร์ก็น่าจะเป็นวันอังคารค่ะ นัดลูกค้าวันอังคารมารับรถ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ขอเลื่อนวันสองวันค่ะ รถสไลด์ครบจบที่เดียวเลย อันนี้เป็นรถน้ำนะคะ น่าจะมีลูกค้าแล้ว น่าจะจอดรอไฟแนนซ์
ก็ต้องมาตรงนี้ แล้วต้องขับรถให้เซียนด้วย เพราะว่าไม่มีใครจะขับขึ้น ชอบที่เรามีเท้าช้างอยู่ลายเดียวกัน
เขาเจ้าสิดึงเกิน
ก็ดีเลย
มันมีตัวล็อก
เอ้ามันก็ดีแท้มันเป็นตัวต่อตัวเนี่ย เอ้า อ๋อหมูนี่มันจะเป็นไอ้ดินหมูนี่สูงๆอันนี้เขาใส่สัน เดี๋ยวจะใส่ขาต่อ ดูเนี่ยแกมีหมดเลย
ครบเซตเลย
ถ้าไม่ขึ้นตัวนี้ขาเท้าช้างก็ไม่ถึง8 ตันน่ะ ท่านเนี่ย แต่มันรถห้องกับว่าหาเครื่องได้8 ตัน
มันรับได้3-4 ตันเองนะ กระบะเรา รถสวยมากนะคะ กระบะต่อแบบสามมิตรค่ะ รถสไลด์ อยู่สุรินทร์ นี่ก็จะเอาไปส่งนะคะ ถึงเวลาแล้ว AA Auto โอ้ คันใหญ่มากเลย คันรถสไลด์นี่เล็กกว่ารถข้างบน โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ